สวัสดีครับ กระบะเกรด A ต้องที่นี่นะครับ วันนี้เรามีรถมานำเสนอก็คือจะเป็น Toyota Hilux Vigo นะครับ ปี 2013 คันนี้จะเป็นเครื่อง 2.5 ตัว E นะครับ เป็นเครื่อง VN Turbo นะครับผม คันนี้จะเป็นโฉมหน้าแชมป์ก็คือจะเป็นเครื่องรุ่น 2KD นะครับ คันนี้สวยมากนะครับผม รถที่อยู่กับเราเป็นรถเกรด A ทั้งหมดนะครับ ไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำหรือว่าตัดต่อตัวถัง เล่มทะเบียนชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะครับผม ก็คือรถที่อยู่ที่เพชรยนต์ทั้งหมดเป็นรถเกรด A นะครับผม เป็นรถสวยทั้งหมดนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะครับ ในส่วนของไฟหน้าก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบ Halogen Multi Reflector แบบนี้ แล้วก็ไฟเลี้ยวก็จะได้เป็นไฟเลี้ยวแบบหลอดฮาโลเจนแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยตาม standard ของตัว E นะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ก็จะได้เป็นไฟตัดหมอกแบบหลอดฮาโลเจนนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะครับคันนี้จะเป็นเกรด E นะครับ ในส่วนของกระจังก็จะได้เป็นกระจังแบบโครเมียมผสมกับสีเทาเงาแบบนี้มาพร้อมโลโก้ Toyota โครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่อง VN Turbo นะครับ ก็จะมีในส่วนของจมูกนะครับ เพื่อช่วยรับลมนะครับ คันนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ใครได้ไปคันนี้เนี่ยรับรองคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมกับเจ้าคันนี้เจ้า Vigo Champ คันนี้นะครับ คันนี้จะเป็นตัวยกสูงนะครับ เป็น Prerunner เป็นตัวยกสูงนะครับ เป็นตัวแคปเกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะครับ ก็จะได้เป็นล้ออลลอยเดิมจากโรงงานนะครับ มัดด้วยยาง Bridgestone นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครได้ไปคันนี้เนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ผมเอาไว้ใช้งานหรือว่าไว้เข้าสวนเข้าป่าก็ได้นะครับคันนี้นี่สวยๆแบบนี้เลยในส่วนของกระจกมองข้างนะครับคันนี้จะเป็นกระจกมองข้างแบบโครเมียมมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ด้วยนะครับคันนี้เนี่ยก็คือกระจกมองข้างจะเป็นกระจกมองข้ามแบบพับไฟฟ้านะครับนี่ในส่วนของโลโก้ Hilux นะครับ เป็นเครื่อง VN Turbo 2.5 เทอร์โบแปรผันด้วยระบบ VN นะครับ ในส่วนของที่จับประตูนะครับ ก็จะได้เป็นที่จับประตูแบบโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับ มาพร้อมที่กันรอยในส่วนของประตูนะครับ ก็จะได้เป็นสีโครเมียมมาเหมือนกับที่จับประตูเลยทีเดียวนะครับ คันนี้สวยมากนะครับผม แล้วก็คันนี้จะเป็นวีโก้หน้าแชมป์ในส่วนของแคปก็สามารถเปิดได้นะครับ นี่ในส่วนของรอบๆตัวรถนะครับ ก็จะประมาณนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่สี สวยนะครับผมเดิมจากโรงงานนะครับผมในส่วนของซุ้มล้อนี่ในส่วนของสติกเกอร์ Prerunner นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะครับคันนี้จะเป็นตัว E แล้วก็จะมาพร้อม สัญลักษณ์ Hilux ตัว E นะครับคันนี้จะเป็น Vigo Champ นะครับผมแล้วก็ในส่วนของบันไดท้ายก็จะได้เป็นโครเมียม มาให้นะครับผม สวยๆแบบนี้เลยกับเจ้าคันนี้นะครับแล้วก็ที่จับประตูก็จะได้เป็นที่จับประตูแบบโครเมียมนะครับมาพร้อม ไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของท้ายกระบะนะครับผมนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของท้ายกระบะนะครับผม นี่สวยๆแบบนี้เลยท้ายกระบะครับนี่เจ้าของเดิมเนี่ยดูแลดีมากนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของรอบๆตัวรถกันต่อนะครับ นี่ในส่วนของสี นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับกับเจ้าคันนี้ นี่ ในส่วนของรอบๆตัวรถนะครับ สวยๆแบบนี้เลยรถที่อยู่ที่เพชรยนต์จะเป็นรถเกรด A ทั้งหมดนะครับเป็นรถคัดพิเศษซึ่งรถทุกคันเนี่ยสามารถตรวจสอบได้หมดนะครับ นี่ทางเรารับประกันโครงสร้างนะครับผมแล้วก็อีกอย่างในส่วนของ maintenance ต่างๆนะครับ รถที่อยู่กับเราไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังหรือกรอเลขไมล์หรือว่าเล่มทะเบียนชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะครับ นี่ในส่วนของคันนี้จะได้มาพร้อมบันไดข้างมาให้ด้วยนะครับผม หล่อๆแบบนี้เลยนะครับใครได้ไปเนี่ยก็คือไปวิ่งใช้งานได้ยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในห้องผู้โดยสารกันต่อนะครับ นี่สวยมากคันนี้นะครับผม ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับในส่วนของแถบข้างประตูก็จะได้เป็นแถบข้างแบบพลาสติกแบบนี้แล้วก็ตัดด้วยสีเทาเงาแบบนี้นะครับผม นี่สวยๆแบบนี้เลยในส่วนของออปชั่นต่างๆเนี่ยก็จะเป็นที่ปรับกระจกแล้วก็ที่พับกระจกตัวนี้จะได้เป็นระบบ Toyota Security Auto Alarm มาให้ด้วยนะครับก็คือระบบกุญแจกันขโมยนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยกับเจ้าคันนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ ทางคอนโซลหน้านะครับ นี่ในส่วนของคอนโซลหน้าคันนี้ นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 164,000 กว่าโลนะครับถือว่าน้อยมาก กับอายุรถเนี่ย10 กว่าปีนะครับผมก็เฉลี่ยอยู่ที่ปีละประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับ นี่สวยมากคันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ ด้านหน้าคอนโซลหน้านะครับผม นี่ในส่วนของทางด้านหน้านะครับ จะประมาณนี้เลยตาม standard ของ Vigo Champ นะครับ นี่ในส่วนของเครื่องเกียร์แน่นๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่ปรับแอร์นะครับ ก็จะได้เป็นที่ปรับแอร์ประมาณนี้นะครับผม นี่ในส่วนของที่ปรับแอร์ นะครับ ทิศทางแอร์แล้วก็ในส่วนของความแรงของแอร์แล้วก็ในส่วนของที่ปรับแอร์ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของวิทยุนะครับ ก็จะประมาณนี้ก็สามารถเล่นวิทยุนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ AUX แล้วก็ CD ได้นะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยในส่วนของคอนโซลหน้าเนี่ยก็จะได้เป็นสีเทามันแบบนี้นะครับผม ก็คันนี้จะเป็นเกียร์ ธรรมดานะครับผม 5 speed ของ Toyota นะครับ แล้วก็ในส่วนของภายในเบาะเนี่ยก็จะได้เป็นเบาะผ้านะครับผมเบาะผ้ากำมะหยี่สวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของไฟนะครับผม ก็คืออุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยพร้อมใช้งานนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่บังแดดนะครับ ก็ตาม standard ของ Toyota นะครับผม นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับผม รถสวยนะครับผมเกรด A ต้องที่เพชรยนต์เท่านั้นนะครับ เพราะที่เพชรยนต์จะเป็นรถเกรด A ทั้งหมดนะครับ ไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถัง หรือว่าเล่มทะเบียนชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะครับผม เพชรยนต์ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากว่า 20 กว่าปีนะครับผมตรงนี้ท่านใดเนี่ยสนใจจะดูรถมือสองรถสวยนะครับ แนะนำที่เพชรยนต์เท่านั้นนะครับ นี่ในส่วนของ Toyota คันนี้จะเป็นเครื่อง 2.5 นะครับผมในส่วนของความแรงก็เป็นที่รู้จักกันดีว่า Toyota เครื่องเนี่ยทนถึกแค่ไหนนะครับ นี่แล้วก็อีกอย่างรถสวยนะครับ ต้องที่เพชรยนต์เท่านั้นนะครับผม นี่ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของ ภายในห้องแคบกันนะครับ คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผม แล้วก็คันนี้ก็เป็นแคบเปิดได้นะครับ ในส่วนของแคบ นี่คันนี้ในส่วนของน็อตประตูนะครับผมก็เดิมทุกอย่างจากโรงงานนะครับผมไม่มีรอยขันไม่มีรอยประแจ ในส่วนของเม็ดอาร์คต่างๆ ก็ยังอยู่ครบนะครับผมเดิมจากโรงงานนะครับผม คันนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมใช้งานนะครับผม อุปกรณ์ทุกชิ้นเนี่ยอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของประตูนะครับผมในส่วนของเม็ดอาร์คต่างๆ ก็ยังอยู่ครบนะครับผม นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมใครได้ไปคันนี้เนี่ยรับรองคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันต่อนะครับ นี่นะครับผมภายในห้องเครื่องนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่ในส่วนของคันหน้านะครับผมก็คือเดิมๆจากโรงงานในส่วนของเม็ดอาร์คทุกชิ้นยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็คืออยู่ในสภาพพร้อมใช้งานได้ยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับผมในส่วนของเพจ นะครับผมในส่วนของแผ่นเพจก็ยังอยู่ครบนะครับผมมีสติกเกอร์มอก.มานะครับผมก็คือเดิมๆจากโรงงานกันเลยทีเดียวคันนี้นะครับผมสวยๆแบบนี้เลย นี่คันนี้จะเป็นเครื่อง D4D มาด้วยระบบ VN Turbo ระบบแปรผันนะครับผม นี่สวยๆแบบนี้เลยในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมพร้อมใช้งานกันได้ยาวๆนะครับในส่วนของภายในห้องเครื่องไม่มีรอยคราบน้ำมันไม่มีรอยเปียกไม่มีรอยแฉะอย่างแน่นอนตรงนี้ทางเรารับประกันนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมคันนี้เนี่ยก็คือท่านใดที่ได้ไปเนี่ยรับรองคุ้มค่าแน่นอนนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะครับผมติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 0616540726 นะครับไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรนะครับผมก็ติดต่อเข้ามาเป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับผมพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นชาวสวนนะครับผมชาวไร่ก็สามารถออกรถคันนี้ได้นะครับผมคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับผมคันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทนะครับได้คันนี้ไปรับรองคุ้มค่าแน่นอนนะครับผม นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับเจ้ากระบะ Toyota Hilux Vigo Champ คันนี้จะเป็นเครื่อง 2.5 ตัว E นะครับปี 2013 นะครับจะเป็นตัวแคปเกียร์ธรรมดายกสูงตัว Prerunner สวยๆแบบนี้นะครับผมท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 0616540726 นะครับท่านเนี่ยประกอบอาชีพอะไรนะครับผมเป็นพ่อค้าแม่ขาย พนักงานเงินเดือนชาวสวนชาวไร่เนี่ยก็สามารถออกรถได้หมดคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ นี่คันนี้จะเปิดราคาอยู่ที่ 395,000 บาทนะครับสวยๆแบบนี้เลยเครดิตดีฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทนะครับผมนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับกับเจ้าคันนี้ นี่ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม นี่สำหรับคลิปหน้าเราจะทำรถรุ่นไหนอย่าลืมติดตามชมกันต่อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ